สีเสปทวิปปะพุทธานังอาคาปะโตปะเล ปะทะกิเน
ความโชคดีใครอยากมีความโชคดีก็มาเลี้ยงควายเรา
ได้ครับได้
อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็มีโอกาสที่จะ แคล้วคลาดปลอดภัย ถึงอยู่ที่ไหนที่ไหนเราก็ต้องตามต้องมีผู้ช่วยเหลือตลอด อนุเคราะห์ให้ความเมตตา เอาไปที่ไหนที่อยู่แล้วผู้ใหญ่ไม่เคยโปรดเพื่อนไม่ได้โปรดละ ท่านปลัดคนจะมาท่านปลัดจังหวัดท่านคนจะมาวัดตะเกียเยอะท่านอย่างน้อยก็ท่านปลัดมาแล้วล่ะครับ ขอขอบคุณทุกส่วนทุกหน่วยงานที่ทำให้งานนี้
อุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีฮะมี เจ้าหน้าที่ไม้ลอยอันนี้เนี่ยเอาที่นี่ไปเลยเจ้าหน้าที่ไม้ลอยเอาไม้ลอยให้ ตัวนี้ก็ได้ เอาตัวนี้ไป
พี่ฟังผมก่อน ฟังผมก่อนพี่ฟังก่อนใจเย็นนิดนึงครับ ใจเย็น นี่ ใจเย็นนะ
เรามีอีกตัว
ใจเย็นพี่เดี๋ยว
ญาติโยมที่จะเข้าสู่ ลำดับการแห่งการแถลงข่าว ขอให้อยู่ในที่ที่เจ้าหน้าที่กำหนดให้
คดี เรียนสื่อมวลชนครับคดีนี้ถือว่าเป็น คดีแรก นะครับที่ทางตำรวจสามารถ คลี่คลาย ในเรื่องของการแก๊ง ลัก เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือว่า ควายทั้งสองตัวนี้เป็นควายพระราชทาน นะครับ ดำเนินการอย่างเต็มที่ และก็ประสบความสำเร็จในการติดตามแต่สิ่งหนึ่งที่ ต้องการให้ สังคมและก็สื่อมวลชนได้ช่วยกันโคกระบือที่